คริสตัลพาเลซพบนิวคาสเซิ่ลสำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้าน ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดย 2 นัดล่าสุด แพ้เบอร์ลี่ 1-0 ชนะลีดส์ยูไนเต็ด 4-1 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือน ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดย 2 นัดล่าสุด แพ้เชลซี 2-0 แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 2-0 เช่นกัน ในการเจอกัน 5 ครั้งก่อนหน้านี้ เจ้าบ้านชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ในการเจอกัน 5 ครั้ง สำหรับเจ้าบ้านฟอร์มระยะหลังออกอาการแกว่งหลังกลับมาเข้าวิน 2 เกมจาก 4 นัดหลังก่อนแพ้ไปในเกมล่าสุดทำให้เป็นความปราชัย 2 ใน 3 นัดหลังทำให้กำชัยเพียง 2 นัดจากการลงสนาม 7 นัดที่ผ่านมาสำหรับทางด้านทีมเยือนผลงานช่วงหลัง drop ไปมากจากความปราชัยรวด 2 นัดหลังทำให้แพ้รวม 3 เกมจาก 5 นัดหลัง และสามารถคว้าชัยได้เพียงเกมเดียวจากการลงสนาม 5 นัดที่ผ่านมา ในเกมคืนนี้ผมขอรองนิวคาสเซิลในราคาครึ่งควบลูก ถ้าหากจบเกมท่านแพ้ 1 ลูกท่านจะเสียเพียงครึ่ง แต่ถ้าหากจบเกมผลออกมาเสมอ ท่านจะได้เต็มทันทีครับ